Nie. Nebuď nervózna. Nie. Nie. Nie.
เอาไปลุกขึ้นไปลุกขึ้นไปลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะอ่ะอ่ะ
Cecko.
อืม
Čo to nedrží už? Čo to som? Ne, dneska bol.
รอจ้ะอ่ะไป
Beriska, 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 Beriska. Možno že tu, tak nebudeš ako kočka už.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hi Hi ทุกคนค่ะ Hi Hi นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาเด้อไลฟ์สดจากตุรกีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ
Ja zase
บรรยากาศในเมืองนะคะ
Nič, ani fantu, nič.
ของประเทศตุรกี
Ja fantu som vypil spolu.
กัน มามา เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ตอนนี้เราอยู่บน แท็กซี่นู่นค่ะ
Ja mne nič nedala už
นะคะ อยู่บนแท็กซี่นะคะ ฝากกดไลค์ให้ ด้วยนะคะ
Ja som aj chcel tu peniaze, no nemám iba sto eur už.
ทุกท่านค่ะเดี๋ยวให้ ดูนะคะแป๊บนึงเออนะคะนี่
Ja som dneska aj zas dal tri eurá.
<laughs> เดฟเดฟโจโจสวัสดีนะอ่ะเดี๋ยวทักทายคุณเดฟก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ไลฟ์สดจากประเทศตุรกีเด้อนะคะ ชื่อปลานินนะคะ เรียกชื่อได้เลยค่ะไปนะอ่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้ดูวิวดูวิวนะคะ วิวข้างทางเด้อนะคะ Thailand number one yeah Thailand number one นะ Thank you นะ
Elis, poď tu ku mne, poď, poď ku mne. Mama robí video, poď.
หายเลยนะเมื่อคืนน่ะ
Poď tu.
เออ <chuckles> ทุกคนขานะคะ
Môže tak poď tu.
เมื่อคืนฉันเข้าลิฟต์สองรอบ พอออกจากลิฟต์น่ะ เดฟ มัน ส มันไม่มีสัญญาณเลย ฉันรอเป็น ห้า นาทีกว่า มันก็ไม่ขึ้น มันก็ไม่ขึ้นน่ะ พอมันขึ้นแล้วมันก็หน้าจอมันค้าง ฉันกดสลับกล้องมันก็ไม่ไปให้ฉันน่ะ ฉันก็เลยโมโห ฉันก็เลยแบบ เออ วางสาย ฉันก็เลยวางไลฟ์เลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ต้องขออภัยทุกคน ด้วยนะคะ
Som poslal nové.
อืม นะคะ <chuckles> Don't Don't forget like and subscribe my channel นะ I'm live from ตุรกีทุกท่านขานะคะ เป็นยังไงบรรยากาศ บรรยากาศเหมือนที่ไทยไหมเอ่ยทุกคนขา อันนี้ก็จะเป็นแบบ อืม ถ้า ถ้าเดาไม่ผิดนะทุกคน เป็นเหมือนชานเมืองอะทุกคนขา ชานเมืองของตุรกีนะคะ
Zase špekuluje.
<chuckles> เดฟ พี่ขอโทษนะเดฟนะ เออ นะคะ พอมันเข้าห้องแล้วน่ะ มันจะไลฟ์ต่อลูกก็หลับ ลูกก็นอนอีกนะ โอ๊ย สารพัดสารเพเด้อนะ อืม จน จนได้มาตามหน้าโพสต์ใช่ไหม <chuckles> ไหนได้ข่าวว่าจะเทศนาอะไรก่อน อนุโมทนาสาธุด้วยนะ <chuckles> เออ นะคะ ทุกท่านขานะคะ วิวที่ทุกคนเห็นจะเป็นจากประเทศสโลวาเกีย เออ ประเทศตุรกีทุกคน ขาตุรกีนะคะ
Na skôr, samozrejme, poď sem, Elis.
เป็นได คือ คือ คือจั่งไทบ้านเราบ่ทุกคนขานะคะ เบิ่งเอาเด้อนี่ เบิ่งเด้อนี่ ผู้ใดอยากเห็นตุรกีนะคะ อืม นี่แหละตุรกีทุกคนขา <chuckles> เอ็นดู เอ็นดู เอ็นดูน้องเดฟนะ เอ็นดูตัวเองแล้วก็เอ็นดูทุกคนนะคะ
No poď tu, poď, ideme tu.
นี่
Poď.
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันในเมืองทุกคนขานะคะ ฝากกดไลก์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไป พาไปเบิ่งเมืองเบิ่งชานเขาเด้อทุกคนขานะคะ
Sa postav.
ที่นี่ก็เป็นอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนสลับลม ภูเขาล้อมรอบเหมือนกันนะที่นี่นะคะ นี่แหละ บ้านช่องเขาก็จะเป็นแบบห่าง ๆ กันนะคะ อันนี้เขาทำอะไรขุดเหมืองเหรอ ดูสิทุกคนค่ะ ขุดดินขุดเขาไปนะคะ <chuckles> ฉันยังไม่ทันได้ใช้เงินเลยเนี่ย เออ เงินน่ะแบบพกไปกี่ล้านนี่ สามสิบแปดล้าน พอไหม สามสิบแปดล้านพอไหม Hi Hi Woni Hi Hi นะคะ
Čo?
from ตุรกีนะคะ
Hej.
I'm from ตุรกี Hi Hi
Taká zima, hej.
Nice to meet you everyone. Don't forget like and subscribe my channel นะ
Hej. Ako my už keď máme,
ดู ดูบ้าน เขาทุกคนค่ะเห็นไหมบ้านเขา
no aj prídeme, máme teplejšie troška.
อะ จะสร้างเป็นทรง กว้าง ๆ นะทรงกว้างๆ
Ale už, už v noci, tam som pozeral štyri stupne, osem stupne.
เออ แล้ว แล้ว ด้านบนก็จะเป็นแบบ
U nás ako vieš.
มีบ้านไอ้นี่ด้วย
To
อะไรอะ บ้านน็อกดาวน์ บ้านน็อกดาวน์บ้านเขา ก็มีนะเนี่ย
Ja mám čili mono, čo to je.
บ้าน น็อกดาวน์ อา หนูตุรกี ตุรกีนะคะ Can you speak English นะ โว้นี่นะ อืม เออ นะ มีฮอดทุ่งพู้นเดะ คือจั่งทุ่งนอกทุ่งนาบ้านเราล่ะทุกคนขา อืม บ้านเขา บ้านเขาทรงข้าง ๆ ด้านล่างเขาจะสร้างเป็นแบบทรงกว้าง ๆ ทุกคนขา แล้วด้านบนก็จะทรงเป็นแบบเหมือน เหมือนบ้านพักตากอากาศจั่งซี้นะ อืม นะคะ เบิ่งเอา เบิ่งเอานี่ล่ะ
A ona robí v tom second hande, hej?
ฝากกดไลก์นำเด้อทุก คนขาฝากกดไลก์ให้เราหน่อยนะคะ
Telo to tam zarába.
เดี๋ยว เอ ไอ จะทำโทษเรา น้องเดฟไปหรือยังเอ่ย?
Až tak veľa, lebo to ona len tri dni robí a za týždeň
Aha.
นะ น้องเดฟนะ
štyristo eur.
มาดูกับพี่ก่อน มาคุยกับพี่ก่อนเร็วนะ
To tá dá,
No ale zase dobre, lebo aj volá, aj, aj niečo má.
คะ ขาดเธอไม่ได้หัวใจ ขอสารภาพนะคะ
Vieš, a dosť firmy, to je dosť štyristo eur, vieš, aspoň tie prevody môže poslať.
อืม ฉันก็ว่ามัน คล้ายประเทศไทยบ้านเรานะทุกคน
Dá, lenže by to Igor neotáčil.
Ale veď toto, že to ide.
ฉันมาอยู่นี่ประมาณกี่วันแล้วเนี่ย สี่วันเหรอ?
Však on doma sedí stále,
สี่วันถึงหรือยังนะคะ เออ ประมาณ สี่วันนี่แหละ เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นบรรยากาศด้านนอกตอนกลางวันนะคะ
Koľkokrát ho volám, toľkokrát je v tom bare, alebo niekde.
ปกติเห็นแต่ตอนกลางคืนนะคะ อืม นะคะ
A teraz sa vyhovára na vodičák, ale nevedie, kde ísť vodičák.
เข้ามาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ
A čo s tým vodičákom? Mal toto?
Počúvaj, že na dvadsiateho piateho až mal ísť.
Je.
เขาพูด ภาษาตุรกีฉันก็ฟังไม่ออกนะทุกคนขา
Ja som tak rozumel, že pôjde, to to on ale dvadsiateho päteho.
ฉันก็
Ne.
หรือว่าเขาถามว่าฉันอยู่ที่ ที่ไหนเหรอ ฉันก็จำไม่ได้แล้วว่าฉันอยู่ที่ไหนนะคะ อืม
Ale vidíš, zbytočne čaká na vodičák tri mesiace, bo neviem koľko, čo mohol si zrobiť na Slovensku
Ja nie,
มอซงมอ
vodičák.
ja, ja to nechápem, ja
ไซค์ที่นี่เขาก็ขับกันเยอะนะคะ
že on už nechce, on má, on zaplatil za to a on toto vysvetlil.
พอ ๆ กับที่ ไทยนั่นแหละทุก คนนะคะอืม มอเตอร์ สอกมอเตอร์ไซค์ก็มานะ คะ
No ale zaplatil v Thajsku za to.
อืม
No ale tu žiješ, hovorím, a to, jak tu budeš mať stále tento problém, že ti zoberú za dva mesiace.
เราก็เรียกแท็กซี่มานะคะ ทุกคนคะ นั่งแท็กซี่ไปในเมืองอีกแล้ว แท็กซี่เขาก็จะเป็นทรงรถตู้นะ คะเขาเรียกแท็กซี่
Teraz toto by si mal, nedal,
อืม
nemal som dať policajtovi, to nie je ich majetok, a toto by vysvetlil.
อืม
Ale čo nemal dať, vieš, policajt?
Lebo že ho prehovoril, že on za dva týždne dostať na, na
อันนี้เขาจะสร้างอะไรอีกไม่รู้นั่น น่ะ เห็นไหมเขากำลัง
pozrieš, že tri mesiace.
ขุดเจาะอะไรไม่รู้นะทุกคน
Tak no, to by nemal policajt tak povedať, lebo to je jasné.
ขา นะคะ สร้างถนนสร้างทางเหรอ
Ale hovorím iba za dva týždne,
นะคะ
Ale dobre, toto čo povie, tak toto sa neberie nič, rozumieš?
to je dosť. Ja viem, tak ja.
Ty musíš mať na papieri, vieš.
Tak ja,
ฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้
to policajt
เราด้วยนะคะทุกท่านขานะคะ
urobí tak, jak on prehovoril.
ตุ รกีตุรกี
A on nič na papieri nezobral, nič.
อุดมสมบูรณ์ทุกคนขานะคะ ยิ่งถ้าอยู่ตามแถวบ้านนอกแถวชนบทนะ อืม น้ำ ถลอกน้ำทะเล
No ale on hovorí, že čo volal tam na políciu, sa chceli informovať, že čo
กุ้ง หอยปูปลา ผักผลไม้โอ๊ย
oni povedali, ale že údajne, že mu zoberú, akože e, vrátia, ale že bude mať zákaz
เต็มไปหมดทุกคนนะ คะ อาหารเขาก็อร่อยดีนะคะทุกคนขานะคะ
jazdenia s tým vodičom. Že toto chcú dať.
อะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ชื่อปลานิลเด้อทุกคนค่ะนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยเด้อทุกคนค่ะนะคะ เป็นคนศรีสะเกษนะคะ พูดไทยก็ได้ เขมร ลาว อังกฤษได้หมดเลยนะคะ อืม อังกฤษได้นิดหน่อยนะ ไม่ต้องพูดภาษาอื่นมาเด้อนะคะ <chuckles> ภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ ฉันก็ไม่รู้คือกันทุกคนค่ะ สวัสดีพี่ชัดค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ อุ๊ย กำลังเมาท์ถึงพี่ชัดกับน้องเดฟเลยเมื่อคืนเนี้ยนะคะ <chuckles> เมื่อคืนนี้นะคะ ไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อ เมื่อสาย ๆ นี่แหละนะคะ เออ กำลังเมาท์ถึงพี่ชัดกับน้องเดฟเลยนะคะ กับพี่มะปรางอยู่เลยนะคะ กำ เรากำลังเมาท์นะคะ ถึง ถึงพี่ทั้ง สอง คนนะคะ <chuckles> เออ นะคะ ได้ข่าวว่าพี่มะปรางไปทำอะไร ไปไลฟ์แนวตั้งเหรอ เอ๊ย แนวนอน แนวนอนเหรอใช่ไหม แล้วคนดูน้อยใช่ไหม แต่ว่าโฆษณามันก็จะเข้าเยอะ มันก็จะได้เงินเยอะใช่ไหม แต่ว่าคนดูน้อยเนาะ เออ นะคะ แล้วเลือกแบบไหนดีอะ แนวตั้งแนวนอนนะคะ <chuckles> พี่มะปรางนะคะ เมาท์กันตอนสาย ๆ เมาท์กันเมื่อเนี่ยสักพักนี่แหละเพิ่งจะวางไปนะคะ เออ คุยกันอยู่นะคะ พูดถึงน้องเดฟกับพี่ชัดนะคะ เออ ๆ มาแนะนำดี มาอะไรอะ ที่เกี่ยวกับแนวตั้งแนวนอนอะไรนั่นนะ นะคะ เออ เราก็ไม่รู้นะ คิดว่าไอ้แนวนอน แนวนอนที่พูดถึงก็คือแบบ แค่ แค่ แค่ถ่ายแนวนอนเฉย ๆ นะ ไม่ได้ ไม่ได้คิดถึงอย่างอื่นเด้ ทุกคนขานะคะ เออ นะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะที่เขาพูดกันมา บอกกันมาทุกคนขานะคะ อืม อ้าว ขนตางอก ขนตางอกทุกคนขานะคะ มองไม่ค่อยเห็นอะไรนะทุกคน อืม นะคะ ทุกคนที่เข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เออ ใช่ไหม ไลฟ์แนวนอนไม่มีคนมาเลย ใช่ไหม ต้องไปไลฟ์แนวตั้งเนาะ มันถึงจะมีคนดู ที่พี่ปางบอกมานะคะ อะไรอะ ถ้าไลฟ์แนวนอนแล้วแบบ ถ้ามันได้โฆษณา โฆษณามันจะเข้าเยอะใช่ไหม มันก็มีกฎเยอะแยะเนาะ กฎจักว่ากฎอิหยังดอก แนวนอนแนวตั้งอิหยังดอก คิดว่าสิว่าคือกันเบิดทุกคนนะ อืม นะคะ พิมพ์จนนิ้วจะ แตก ไม่มีท่าจะพิมพ์ <chuckles> โอ้ เอ็นดูอะ เอ็นดูทั้งคน เอ็นดูทั้งเจ้าของช่อง เอ็นคน ทั้งคนอะไรอะ อืม ทั้งด้อมอะเหรอ <chuckles> อะไรนะ นิ้วป่วงไป อัน เรียกว่าอะไรนะ นิ้วป่วงหรือยัง รักษานิ้วด่วนเด้อนะคะ สงสารนิ้วจังเลยนะคะ นิ้วแทบล็อกใช่ไหม คนนี้บรรยากาศตุรกีนะคะ เบิ่งเด้อ ป่าเขา ป่าเขาเป็นตามีเห็ดไหมนะ ป่าเขาแห้งแล้ง ๆ ดีนะ ไม่มีหรอกเห็ดนะ อืม นะคะ
A tu je také
สงสารนิ้ว สงสารนิ้ว
kameň, ako sta, strašne staré vedie, tu sa
อืม
Aha.
fotia tiež ľudia.
Aha.
Vidíš?
Hej.
Neviem, z ktorého roka.
ทุกคนค่ะ ฝากกดไลก์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เออ ถ้างั้นน่ะ มันกี่คนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูซับก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ เอ ไปในเมือง แต่จำชื่อไม่ได้ว่าชื่อเมืองอะไร มันชื่อเรียกยากนะ พี่ชัดขา <chuckles> จะไปเข้าเมือง แต่ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนี่ นะคะ
Koľko dvadsaťdva?
เขาพาไปไหนก็ไป บ่ได้ถามเขาอิหยังเลยทุกคนขานะคะ อืม ไปในเมืองไปเดินหลอกเดินเล่นนะคะ ไปเดินเล่น
dvadsaťdve, dvadsaťpäť.
ในเมือง พูดมา
Len toto, že nemá babka
โอ๊ย คิดถึงบรรยากาศที่ไทยจังเลย
ide, taška.
แบบนี้แหละที่ไทยเนาะ เนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศต่างจังหวัดนะคะ สวัสดีพี่เคนค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีพี่เคนนะคะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์จากตุรกีนะคะ มาดู มาดู มาดูบรรยากาศข้างทางประเทศตุรกีทุกคนขานะคะ เผื่อคนที่เข้ามาทีหลังยังไม่รู้ว่า ว่าอยู่ที่ไหนเนาะ อยู่ที่ตุรกีเด้อทุกคนขานะคะ อืม นี่แหละเบิ่งบ้านเบิ่งช่องเขา ยามนี่แหละ ยามวันนะคะ ยามวัน มาได้สี่วันแล้วเพิ่งจะมาเห็นบ้านเขานะคะ บ้าน บ้านชั้น สอง ชั้นทุกคนขานะคะ ถ้าเป็นยุโรปที่ ที่สโลวาเกียก็จะ เราก็จะเห็นเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะ ที่แบบเป็นเมือง เป็นเมืองหย่อม ๆ หย่อม ๆ อันนี้จะเป็นแบบ นู่นล่ะนะคะ บ้านบ้านอยู่ห่างกันประปรายคือจั่งไทบ้านเรานี่ล่ะนะคะ
<laughs> Špinavé. Bek,
เออนะคะ
bek. Pozri, čo tam je vonku, čo tam je vonku? Pozri. Je, čo tam je? Auta chodia, auta.
อ้าว ลืมไปว่ากล้อง หน้า
No a plot tu je, vidíš? No.
ทุกคนค่ะ อา ให้ดูข้าง หน้า
No, bum, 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 autobus ide.
เอ อ ติดไฟแดงทุกคนค่ะ รถติดไฟแดงนะคะ
Si nabíjal telefón?
เห็นดอกไม้ไหม
Mm.
Ide, hej?
ดอกไม้นี้ที่ไทยก็มีนะเนี่ย ดอกไม้เห็นไหมเนี่ย ดอกไม้แบบนี้ที่ไทยก็มีนะคะ
Mm.
พู้น ป้ายรถเมล์เขานะคะ ป้ายรถเมล์เขาก็ พอ ๆ กับที่ไทยแหละทุกคนขานะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะ นะ รถบงรถบัสบ้านเขา คือจั่งบ้านเราล่ะทุกคนขานะคะ อัน อัน อันโดมขาว ๆ นั่นเขาเรียกว่าอะไร โรงเพาะเห็ดเหรอ <chuckles> โรงเพาะเห็ดติ เราจะไลฟ์สัก ยี่สิบ นาทีเนาะทุกคนขานะคะ ประหยัดแบตไว้นะคะ เดี๋ยว สี่ห้า โมงเย็นเราค่อยไลฟ์ใหม่ก็ได้ นั่นน่ะ อ๋อ มันเป็นเหมือน เหมือนโดม เหมือนโดมปลูกต้นไม้เหรอ นะคะ ปลูกต้นไม้ไว้ข้างในอะ ไอ้ อืม บรรยากาศร้อนแดดแรงนะคะ อืม ง่วงนอนทุกคนค่ะ ง่วงนอนนะคะ นอนดึกนะคะ เที่ยงคืนตี หนึ่ง ทุกวันเลย นอนดึกแล้วก็ตื่น สิบ โมงนะคะ นอนไม่อิ่ม อยากจะตื่นสักเที่ยง สักบ่ายโมงน่ะถึงจะดีนะคะ <chuckles> แต่แม่บ้านชอบไปปลุกทุกคนขา แม่บ้านชอบไปปลุกเปิดประตูนะคะว่า จ จะทำความสะอาดห้องไหม จั่งซี้นะ อืม นะคะ ไอ้เราก็นอนตื่นสายเสียด้วยสิ ไม่ได้ทำความสะอาดห้องมา สอง วันแล้วนะคะ <chuckles> ทุกคนขา เดี๋ยว เดี๋ยวฉันขอ ขอตัวไปเลี้ยงลูกก่อนนะคะทุกคนขานะคะ โอเคนะ โอเคนะทุกคนขานะคะ คน ทุกคนขานะคะ อย่าลืมกดไลก์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้านบนให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอตัว ขอตัวไป เอ่อ ไปเลี้ยงลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันประมาณ สี่ห้า โมงเย็นนั่นแหละ สามทุ่ม สี่ทุ่มขึ้นไปนะคะ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ เจอกันเหมือนเดิมเด้อทุกคนขานะคะ เด้อนะคะ ทุกคนขา ไปแล้วเด้อนะคะ ขอบคุณพี่แดงนะคะ ขอบคุณพี่ชาร์ต ขอบคุณน้องเดฟ ขอบคุณคุณโวนี่นะคะ ที่ ข ที่เข้ามาอิหยังอะ มาเว้านำกันเด้อนะคะ คุณเดฟขานะคะ บ่หายไปไสดอก อยู่นี่ล่ะนะคะ <chuckles> ไปแล้วนะทุกคนขา ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย เจอกันนะ